สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คลิปนี้เราก็จะมาเปิดกล่องของฝากจากเพิ่นอยู่กรุงเทพบ่เนาะ
อ๋อยะโอ้
ป้าแพน
จากป้าแพนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ตาลังโบนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อเพิ่นส่งของมาให้หลานสาวน้อยเพิ่น
โอ้ยลูกบ่ได้นั่ง จักสิมีหยังดอกเพิ่นว่า
กองบักไงกองใส่นัวนี่
ราคาสามร้อย
บอนบอนไปเอาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นซื้อมาก็สิหลายร้อยอยู่ป้าแพน
หลายพันเติบเพิ่นว่า
โอ้ยบ่ว่าแต่ร้อยหลายพัน
<coughs> เป็นไออะขออนุญาตเนาะขออภัยพี่น้อง
เพิ่นส่งมาหลายเทื่อแล้วแหละเอาให้หลานน้อยเพิ่นน่ะสิก้อนก็ยังบ่หลาย หึ
สิก่อนนะ
อืมยังไง
หม้อหุงข้าวถ้วยบวงขนมไปนัว
โอ้
งวดนี้บ่มีเพียงนัวบ่บ่แพง หลายแนวอยู่
มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง <laughs> เบิ่งลูกวะ
มาเลยเอา
มาลุ้นน้ำกันเบิ่ง มีหยังแน่ แม่ไม่นี่ไปเอาเมื่อวานนี่แหละ
ไปเอามา
ตอน ตอนค่ำค่ำ
วานนี่ ค่ำๆมืดๆก็เลยบ่ได้แกะ
ก็เลยเฮาเฮาก็เลยบ่ได้แกะฮะก็แกะตอนเช้า
มาแล้วก็อาบน้ำนอน หนาว
หนาวเย็นน้ำหมอกลงแห้งก็ช่วยมากก็เดียวสิบ่มีลมก็มีคือเก่าพี่น้อง ของฝากอ้อ
อือ
น้องลุ่มพี่น้อง
เอ๊ะ
มาเขาจะฝาก
โอ้ย เห็นนั่งเฉยอยู่ซะดอก
โอ้ยพี่บอด
มามา
กันแทม
ปลาตัวน้อยตัวน้อยเนี่ยใน
นายก็น้อยเนียนเนาะ พ่อจากสีหนักๆอยู่มียังแน่ลูกอาโธ่โห
ปลาแอปเปิ้ลก็มีเลย
เราลูกขนมเนี่ย
น้อยน้อยมีคุณค่าหน่อย แม่ตึก
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ยังไง เบิ่งดูมียังแน
ว่าโถ
่หนูน้อย
นมก็มีหมากแอปเปิ้ลก็มี
จับออกมาดูเลย
เจ้าเจ้าตัวใดเออโอ้จับแนวหมากโลด
ขอบคุณเด้อป้าแพน
ขอบคุณเด้อป้าแพ
เออ
ขอ
น
เออ
ดังๆ
ก็ดังๆ
นกป๊อบ
ขอบคุณเด้อป้าแพน
แน่
ทุ
อืม ทุขึ้นแน่มือนะโยก
นกป๊อบนก
สูงสูงลูก
ขึ้นแน่นี่
ขอบคุณหลายๆด้วยป้าแพน
ปีโป้
โป้ก็มี
ปีโปปีโป
ว้าย
ว้าย
ช็อกโกแลตพอดาเขาเห็นน่ะ
ยังเนาะ
ช็อกโกแลต
โดโซ
มากแต่แท้รสช็อกโกแลตนะ
นี่เป็นช็อกโกแลตสีแดงๆนี้ด้วยน่ะ
อืมเห็นยากก็เห็นอยู่
เพราะว่าให้แบ่งขนมให้น้องน้องเนย
อ่ะ
น้องเนยเนี่ยสิอยู่กับ แม่บ่าวดาวบ้านนา
อยู่ทางเนยบ่
อืม
อืม
เอ้ยเอาออกนะทำมาม่า
อาโทมาม่าก็มี
โอ้
ยังอ่ะ
โอ้โอ้
เส้นบอกอืมคือเส้น
เนี่ยอันนี้นะเป็นกล่องเลิกแก้ต้องเลือกออกนะ
ก๋วยเตี๋ยว เส้น
เดี๋ยวเส้น
แก้ออก
ก๋วยเตี๋ยวเส้นจีน
อืม
อืม
เส้นจีนบ่
ผัดไทย
เนี่ยเป็น
จันนะฮะ
กล่องเลิก
ยังอ่ะ
เออจันเนาะ
ขนม
ก็ยังลูกอ่ะ
กล่องขนม
อืม ตัวนี้ได้สาที่ขาวๆนี่
ยัง ยันแตกยังเราห่อไว้
เป็นไอ
อ๋อยันเป็นยามันยัง
ป้าโตแอปเปิลก็มีโพ
<laughs> ของร้านน้อยเพิ่นมัก
มาแต่ไกลแล้วนี่นะลายมือพร้อม
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้ออยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยถึงกว่าเก่าเด้อ
เป็นลายๆเด้อป้าแพนเด้อ
แพนไม่ลอย
เฮงๆเด้อเฮงๆเด้อป้าแพนสนุก
แอปเปิลจักหน่วยนะสองสี่หกหน่วย
ติดใจกองข้างใน
หลายบาทอยู่เด้อนี่
ขนมอันนี้เนาะ
หมากมันเพิ่นนี่ งามเลยครับ
อันนี้ก็มาม่า
อืม
เนี่ย
อืมอืมยังลูกขนมยัง
เอาแล้ว
ช็อกโกแลต
ป๊อกกี้
อืม
ขนมป๊อกกี้ อิหยังอ่ะเนาะ
จากที่ทีนี้ยังไม่แตก
หยัง
ป่าบอก
ปลาหมึกแห้งพี่น้อง
มีกลิ่น
เออ
ดมกลิ่นแม่นอยู่ปลาหมึก
เนี่ยลูกสาว ร้านเช้าคนมาก
ปลาหมึกแห้ง
ของหมากหนูน้อยกับของ ของหมากพ่อแม่น่ะ
เออ
เนื้อกินกิน
เบิด
นิ้วน้อย
ข้าวเหนียวบ่ได้ฮะ
นิ้วน้อยมากเลยเด้อ
เบิด ถึงสิสิกล่องน้อยก็ มีคุณค่าเด้อพี่น้อง
ขอบคุณค่ะมี
ต้องน้อยก็เติมเต็มแอด
น้อยแหนน
นายเนียน อ๋อหมักช็อกโกแลตโหลดหนูน้อยวะ หนูเอ้ย
กล่องน้อยก็มาจากใจจริงเห็นว่า
อ๋อ
มีหูหัวใจ
<laughs> ผมมาจักซองหน่วยสิบบ่ จัดชุดสิบซอง
มีคืนนี่หนูหน่อยไอ
เอามาตัวนี้นะเอา
เช้าไอยังกินนะลูกเด้อ เห็นปะ เช้าไอยังกิน
มาเช่นมาร้อย หมอยกล้องจะสิไปเปิดอยู่ใช่ป่ะจ๊ะ
<laughs>
ที่แรกว่าสิไปอยู่บ้านโนนสูงแล้วแจ้งมาเมื่อวะ
เอาอันไหนหานะลอง
มัน นี่แหละ ถือมาเลย
โอ้คุณเอกอันนี้
ปลาหมึก
อืม
แอปเปิ้ล
อืม
<coughs> ชิมมันดูแล้วขนม
เอ้ามีสเต็ปสเต็ปอยู่
โนโซแซ่บนะ
แดงน้อยเนาะเห็นเขาเจ้าซื้อรถถีบใหม่เด้พี่น้อง ได้อันนี้มาวัดโธ่เพิ่นม่วนว่าซั่นนะ
แกบ่ได้เนาะ
ฮะ
มันดื้อแท้ๆได้
บ่ได้ก็ต้องมีดแหล้ว
เออเนาะ
นี่เด้มีดเข้ากับมี โดโซะบ่เนี่ย เดี๋ยว
ดูโซ่
บ่
ก็นะ
ขนมโดโซะ
โอ้ย
มาแกะมา นี่ไง
ขอบคุณป้าแพนละลายเด้อที่ฝากเข้าใหม่น้อยๆเพิ่นอยู่กรุงเทพพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้
ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าแพนเด้อ
อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อป้าแพนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าสู่มี เงินไหลนองให้ทองไหลเข้าหาเจ้าซุมื้อเด้อป้าแพนเด้อสา
สาธุ
ธุ แอปเปิ้ลก็มี
เพิ่นเห็นก็ลุ้นอยู่ว่าคลองฮอดแล้วบ่
ฮอดฮอดมื้อก่อนบ่เนาะเขาเจ้าเขาก็ส่งมาวานนี่บ่หรือจั่งใด
ฮอดไทยนะ
ฮอดอัศนุมาน
หยังบรรณ ศิดา
นาสิดานะ
มื้อวันฮอดวันจันทร์
มื้อนี้วันพุธบ่
ฮอดพังไทยนะวันจันทร์ แต่เขาจงเขาเจ้าส่งมาลาวัน
อ๋อ แล้วก็ส่งขามมาเมื่อวานนี่แม่มันนี่ก็ไปรับเอาตอน
บ้านเฮานะมีแต่ขนมเวียดแบบ
บ่ายๆตอนแลง
เนาะ
อือ
มีแต่ขนมเวียดแบบนั้นเนาะมันบ่แซ่บมันจืด
แซ่บบ่ลูก โอ้
เดี๋ยวเพิ่น เพิ่นสิแบ่งให้ไผให้เพิ่นบอกมา
อันนี้ลงยังแข็งโอ้ย แตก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 ล่มล่มขออภัยพี่น้อง
โอ้ยพอได้จะเห็นนะขอ ขอเห็นเองค่ะ
ขนมนั่นแหละเนี่ย
เหลือสองกินแล้วหนึ่ง พาป้าแพนดูเห็ดอะไรกินอยู่
อืมเอาไปเร็ว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์หรือว่า
เออ
เจ้าว่าเส้นจีนมันบ่แม่น
ขอโทษจีน อ่านผิด
แม่นบ่วะเขาอ่านผิดบ่จ๊ะ จันทร์หรือจีน น่ะนี่นี่ชัดเจนตัวนี้จันทร์
อืม
ตัวนี้ยังว่าจักจั่งใด
แซ่อ่านรู้แซ่ยังก่อน
แช่เส้นจันทร์ กับน้ำธรรมดาสิบนาที ตักขึ้นสะเด็ดน้ำ เทน้ำปรุงรส ลงกระทะ รอจนเดือด เติม ปูหรือกุ้ง ผัด จนหอม ใส่เส้นจันทร์ ผัดจนเส้นนุ่ม
เติมยังก่อนลูก
เติมปูหรือกุ้งเดี๋ยวเขาจะผัดละมั้งเส้น
อืม
เจ๊นะเขาจะว่าใส่เส้นจันทร์ผัด จนเส้นนุ่มนี่
ขอซิมเด้อป้าแพน
รับประทานคู่กับผักต่างๆนี่
ฝากให้หนูน้อยแต่ว่าพ่อกับแม่ซิมนำ
โอ้อันนี้น้ำปรุงอันนี้นู่นน้ำปรุงได้เลยนะทุงน้ำปรุง
เทตัวนี้ลงก่อนบ่
อันนี้ตัวเส้นนี่เส้นนี้ข้าวสีอันนั้นก็ได้แต่ว่าอันตัวนี้เขาเจ้าน้ำน้ำปรุงแบบเขาเจ้าพัดนะมั้งผลิตโดยนะร้านนกยูงของบักใหญ่หนึ่งจากกิโลบุญ
บ่เคยกินเนาะ
อืมเราบ่เคยกิน
ไม่ใช่ฮะเออ
เจ้าขอบคุณป้าแพนเลยหน่อย
ขอบคุณป้าแพนแล้ววะลูก
ว่าดังๆลูกป้าแพนบ่ได้ยินเลยนบ
นกป้อม นกป้อมเลย
เอาก็เป็นอะไร
นกป้อมนะขอบคุณป้าแพนนะกินเบิดกินเบิดแต่ขอบคุณป้าโอ้ยท้องจุกร้านเช้าหน่อยเพิ่นก็ได้
นบมา แท้สาวๆเลยได้พี่น้องยังหนาวๆอยู่
เช้าฟังเสียงสนุวาวไปนำพี่น้องเขาเจ้ายังบ่ได้เอาลงดื้อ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 
นอนกับจากเล่ากลางคืน
อืมคันนอนคันทางหัวเมื่อว่าตอนตีหนึ่งตีสองนั่นถือว่าได้ฟังเสียงสนุวาวหลายชั่วโมงอยู่เพื่อสิหลับ
มันดัง ดังแห้งแล้วก็อยู่เซิงเลย
อืมเทิงนี่นี่สนุวาวเขาเจ้าเขาเจ้าผูกวางเทิงเด้พี่น้องพอดีย้อนลงมาวาง
ถูกไหม ทุขอบคุณเด้อป้าแพน
อืมยังว่าบ่ได้
ร้านไปเนาะขอบคุณเด้อป้าแพน
โอ้ย
ขอบคุณเด้อป้าแพ
ที่พาขนมมาให้หนูน้อย
น ที่พาขนมมาให้หนูน้อย
แอปเปิ้ลน้ำ
แอปเปิลน้ำมาม่าแน่
มาม่าแน่ ปลาหมึกแห้งน้ำ
ปลาหมึกแข็งน้ำ
ขนมช็อกโกแลตน้ำ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อ
ขอบคุณในรายดูป้าแพน
ก้มหัวลง
โอ้ย
ป้าแพนเอ้ยมื้อวานนี่สิเว้าให้ฟัง <coughs> ถ้าสติ๊กป้าเทนนะซบจนว่าเออว่าเอิด
อืม
สีชมพูเลยบอกแม่ว่าซื้อสติ๊กให้ข่อยในเด้อว่าจะ
อยากได้สติ๊ก
ยังได้สติ๊กหน่อย
โอ้ย
แน่เนาะก็มาเคยก็ใช่เนาะ
<laughs> จักหลานผู้ใดเด้
นึกได้หมักงามๆเนาะ
อืม
กินช็อกโกแลตต่อ
ของของห้าง
คือสิหวานกรอบ
ของห้าง
น้องนะ
โคนะช็อกโกแลตขอกินเด้อ
อืม ถ้าของตลาดสิสีสันก็สิบ่แนวนี้เด้อฮะ
พอได้พอได้พอได้
แม่นแล้วเนาะ
เออ
โอ้ยใจให้นี่
บ่กินหลายหรอกเป็นไออยู่อำลาพาจากก็เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตาม ขอบคุณหลายเด้อป้าแพนเด้อสำหรับของฝาก
โหด่าหอยว่าได้อาย
เดี๋ยวเว้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อสำหรับของหากแล้วก็รอกินกบแห้งเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวสิส่งกบแห้งไปคืน
เออพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี